จริงนะแม่คุณเอ๋ย
แง่ปากไหมเนี่ย
สวยมากครับ
ไอ้ไอ้ทัศน์
อะไร
มึงเป็นกระเทยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเออขอโทษนะครับวันนี้ผมไปงานเลี้ยงรุ่นมาครับ แล้วก็เขาแต่งตัวแฟนตาซีกันด้วยครับ
แต่งชุดเลยนะ แต่งชุดเลยนะ
แฟนตาซีครับ
ขอโทษครับน้ำลายอาจจะกระเด็นโดนคุณบ้าง ไม่มีกำบังนะ
ถึงได้ถอยออกมา
เฮ้ยมึงลองฟาบาทสูงไป
สูงไปเหรอ
สูงไป
เนี่ย
เอาต่ำๆหน่อยเสียงแห้ง
เธอสวยจริง
รักมากนะ บอกเลยตรงนี้ปุ๊บรักปั๊บไม่เคยชอบใครมาก่อนจริงๆนะคุณเออ มองเฮียอะไร
เฮ้ย มึงด่าหัวหน้าเหรอ
กูด่ามึงกูกูจะกล้าด่าหัวหน้าเหรอ
หัวหน้าก็มอง
มึงมองกูมองมึงกูไม่มองหัวหน้าหรอกกูรู้
มึงไปหาหมอด้วยว่ากูสงสาร
สงสารกูเรื่องอะไร
ปากมึงไม่เท่ากันอะ
มึง
ปาก
พี่ชอน
ปากมึง
พี่พี่ชอนครับ
มึง ครับครับ
เหงือกเป็นแมงพี่
เขามีแต่ฟันเป็นแมง
มีแต่ฟันเหงือกไม่เป็นแมงหรอกคุณครับอย่าไปเชื่อเขานะครับ
พี่เขามีเหงือกที่ไหนแล้วก็
คุณแกล้งเอาเอาสีดำทาครับ <laughs> จะได้หล่อครับ
เปรียบตัวเธอนี้ดังสอนพระรามที่ปากกรามใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตรา จะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
แม้ยามหลับไหล คัดหนึ่งหานอนตื่นลืมตา ร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามปกกลางใจท่าน พระจงเมตตา
ถ้าน้องถ้าน้องถ้าน้องมองพี่ตรงตรงจะรู้ถึงความประสงค์เข้าไปที่ตรงหน้าต่างหัวใจถ้ารู้ว่าพี่มองน้องว่าพี่มองน้องตรงไหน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 บางแสน
หาดวอน ขายดิบขายดี ชื่อกันตอนนี้ดังอีหลีไม่มีใครแซง บางแสนมาแรง ไม่แพ้เคยซี
ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อบางแสนนี่เหี้ย เขามีแต่อีแก้วปิ้งไก่ อะไรของมึงอะไรหาดวอนบางแสน
ที่ ที่ ทำไมอ่ะ
หายนี่จะเอาบางแสนไปปิ้งมั้ง ไม่ได้มึงมั่วแล้วเนี่ย
เออ
ซอกซอก
เออ
ซอกเออชอบพระเจ้าค่ะ
หมายความว่าไงชอบ
พระเจ้าค่ะ
และชอบหรือเปล่า
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยเราก็ชอบเหมือนกัน
ไม่ได้ฝ่าบาทฝ่าบาทเป็นเจ้าเนี่ยในเมืองเนี่ยมีผู้หญิงเยอะแยะผู้หญิงบ้านป่าคนนี้ให้กระหม่อมเธอ
แน่ใจ
ชอบครับ
อ่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราเสียสละให้ก็แล้วกันนะให้คุณสอนรามให้นายแฉะแล้วก็ น้ำเพชรเหรอ
ชื่อชื่อเก่าชื่อน้ำเพชร
พระเจ้าค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
อ้าวเปลี่ยนเป็นอะไรเอาแบบแมนๆเลย
บางแสนสุขไป
บางแสนสุขเลยเหรอ
ชื่อบางเป้งไหมมึงอ่ะ
เออ
ไม่เอากลัวติดแป้ง
ชื่อข้าวหลามก็ได้อะข้าวหลาม
ขอพระไทยพระเจ้าค่ะชื่อขลาม
ไปจีบเขาให้เวลาแค่สิบห้านาทีเท่านั้น สิบห้านาทีจีบเขาให้ได้สามคนตกลงกันให้รู้เรื่องนะเราไม่เกี่ยวถ้าหมดเวลาแล้วเราจะขอจีบบ้าง
พระเจ้าค่ะ ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
เสียสละให้เลย
เอาอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเข้าทีละคนนะแย่แน่